พอเราขึ้นมาบนเห็ดนี้นะครับ เราก็แค่กดตัว Jetpack ได้เลย เพียงเท่านี้เราก็สามารถ AFK ไปทำอย่างอื่นอย่างนู้นนี้ได้นะครับ ชิลมากสบายมากครับ Easy เพชรเลยแหละ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Tower of Fantasy พร้อมกับหัวข้อการได้เพชรด้วยการ AFK หรือปล่อยเกมทิ้งไว้นะครับเราก็ได้เพชรด้วย Achievement นั่นเอง เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ก็จะเป็นทางด้านของตัวบิน เจ็ดสิบ กิโล ปีน เจ็ดสิบ กิโล ว่ายน้ำ เจ็ดสิบ กิโล แล้วก็เล่น jetboard เจ็ดสิบ กิโล ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆ มาให้เพื่อนๆเยอะแยะมากมายที่เพื่อนๆสามารถทำตรงนี้ได้แบบชิลๆเลยนะ และนอกเหนือจากการที่แบบเราได้เพชรฟรีแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ยังสามารถสะสมแต้มคะแนนโดยรวมได้เพื่อที่จะเอาไปปลดล็อก และได้รับทางด้านของตัวของต่างๆ นานาอีกด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรดีโคตรง่ายโคตรชิลแน่นอนนะครับ และไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะมาเริ่มต้นกับอันที่ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆหลายๆคนมีปัญหามากที่สุดละกัน ก็จะเป็นทางด้านของการปีนนะครับ และใช่ครับ มันต้องทำตรงบันไดเลื่อน ไม่ใช่บันไดเลื่อนเนี่ยลิฟต์เลื่อนพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมอยู่ก็คือตรงนี้นะครับ สามารถ warp มาที่จุด transport hub แล้วจากนั้นก็บินลงมาได้เลยนะ คนหลายๆ คนคิดว่ามันจะต้องมีแอนิเมชันปีนนะ ถึงมันจะนับ มันไม่จำเป็นเลยครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยสมมติกดปุ่มปีนใช่ไหมครับ control เนี่ย เมื่อกี้คือปีนไปแล้วนะ แล้วมันแค่ตกลงมาใช่ไหมครับ และเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเราปีนอยู่ กด M ครับ แล้วก็ลอง teleport ไป เนี่ย มัน teleport ไม่ไปครับ ไม่สามารถ teleport ไปได้เนื่องจากว่าเรากำลังปีนอยู่นั่นเอง แปลว่าเราปีนอยู่นะตอนนี้นะครับ สามารถทิ้งไว้ได้เลยนะครับ และคะแนนปีนของเราก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบนั่นเอง หรือจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันไม่จริงเพื่อนๆก็ลองดูสัก สิบยี่สิบ นาทีก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยไปดูว่าขึ้นจริง ๆ หรือเปล่านะ บอกเลยครับว่าขึ้น เพราะผมก็ทำมาอย่างนั้นเหมือนกัน และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ RICHMAN SHOP เพราะทางร้านเองก็รับเติมเกมมากมาย พร้อมกับการจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มให้กับเพื่อนๆอีกด้วย และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย และถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของการบินด้วย Jetpack ซึ่ง Jetpack นี้นะครับเพื่อนๆจะต้องมี Jetpack Level หนึ่งนะ หรือก็คือปลดดาวหนึ่งนี่แหละ เพราะว่ามันจะไม่กิน stamina ถ้าเกิดเรายังปลดไม่ได้ แปลว่ายังทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไปปลดให้ได้ก่อน และอย่างที่สองที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของไอ้เจ้าเห็ดนี้นะ ใช่ครับ แค่นี้เลยจริงๆ พอเราขึ้นมาบนเห็ดนี้นะครับ เราก็แค่กดตัว Jetpack ได้เลย เพียงเท่านี้เราก็สามารถ AFK ไปทำอย่างอื่นอย่างนู้นนี้ได้นะครับ พับหน้าจอไปทำอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะบินอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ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 ชิลมากสบายมากครับ easy เพชรเลยแหละ แล้วถ้าเกิดใครที่สงสัยนะครับว่าเออพี่พี่ใช้เห็ดอันไหนอยู่อ่ะ ผมใช้เห็ดตรงนี้นะครับ คือจริงๆมันมีเยอะแยะมากมายแหละ แต่ผมแค่อยากใช้ตรงนี้เพราะว่ามันไม่มี monster อะไรรอบข้างไง มันก็ชิลแค่มาปั๊บมาตรงนี้แล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเจอเอง และ Achievement อย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของการว่ายน้ำและ jetboard คือมันสามารถทำควบคู่กันได้เลยนะ คือคือถ้าเกิดเราอยู่บน jetboard ก็เท่ากับเราว่ายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ประโยชน์ของ jetboard ให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกัน ก็ง่ายๆครับง่ายๆครับ เพียงแค่เพื่อนๆใช้ macro นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นบนคอม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มี macro จริงหรือขี้เกียจหาและมีอะไรหนักๆอยู่ก็สามารถเอาไปวางบนคีย์บอร์ดได้นะครับ และอย่างที่สองที่ต้องใช้ก็คือแม่น้ำหรือทะเลอันกว้างใหญ่นะครับ เพียงแค่นี้เลย เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมาที่ทะเลหรือแม่น้ำนะครับ หาหาตำแหน่งเหมาะๆที่มันกว้างพอนะครับ และก็กด macro ให้มันกดตัวไปด้านหน้าและซ้ายมือหรือขวามือค้างไว้เลยครับ หรือวางของหนักๆไว้ตรงคีย์บอร์ดตรงปุ่ม ดับเบิลยู เอ หรือ ดับเบิลยู ดี ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้บนโทรศัพท์ มันน่าจะมี macro อยู่มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดบางเครื่องบางรุ่นนะฮะ แต่ข้อเสียหลักๆก็คือมันจะไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ไง ถ้าเกิดเราใช้ macro แบบกดตัวคีย์บอร์ดค้างอะไรเงี้ย มันไม่สามารถเปลี่ยนจอได้ มันจะไปกดทับอย่างอื่นแทน เพราะฉะนั้นแล้วพยายามทำอันนี้ตอนที่เราไม่ใช้คอมจริงๆ หรือแบบจะนอนหรืออะไรอย่างนั้นจะดีที่สุดนะครับ อันเนี้ยน่าจะทำลำบากสุดแล้วแหละ ถ้าให้ผมเดา ถ้าเกิดเทียบกับอันอื่นนะนะ แต่นั่นแหละครับ มันก็ไม่ยากครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Achievement พวกนี้บอกเลยว่าไม่ยากจริงๆนะ มันง่ายมาก เพียงแค่เพื่อนๆทำ Achievement พวกนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะปลดล็อกทางด้านของตัว Dark Crystal ให้ฟรีเป็นเยอะอยู่นะ ก็ร้อยกว่าร้อยร้อยเกือบสองร้อยเลยมั้งสี่ Achievement หลักๆนะครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเกือบจะได้ทางด้านของ Achievement โดยรวมแล้วนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกพวกเห็ด Nucleus ทอง แล้วก็ Matrix ได้อีกด้วยนะ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ เพราะมันก็ก็ควรทำนะ พวก Achievement พวกนี้ อันไหนที่มันง่ายก็ควรทำให้มันเสร็จๆไปเนาะ เพราะเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมีมาอีกเยอะแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันให้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้า บ๊ายบาย แล้วใครมันเต้นอยู่ด้านหลังวะนะ